คำที่คู่กันคือคำไหนครับคำไหนโยงไปตามเส้นที่เราตอบอ่าฉะนั้นเอาข้อที่ หนึ่ง รูปที่ หนึ่ง girl อ่า teacher พูดแล้ว girl ทุกคนตอบคำว่าอะไร happy นะครับ ตอบให้ถูกนะ เช็คให้ถูกคำนะครับ นักเรียนต้องอ่านเองนะ ใครไม่สะกดอ่านอ่านไม่ได้แน่นอนศูนย์คะแนนแน่นอน เพราะว่าต้องสะกด happy เพราะอะไร h a h happy hap แล้วก็จำคำนี้ไว้เลยว่าคำนี้อ่านว่า happy อ่าต่อไปครับ dinosaur อ่าผู้ปกครองเช็คเลยใครไม่ตอบ dinosaur small คำนี้ใช่ไหมครับ small อ่า small ต่อไปครับ ruler ตอบ ruler ruler นี้เป็นไง มันสั้น ตอบว่า short ใครไม่ตอบอีก short ต่อไปครับ dinosaur dinosaur ตัวนี้เป็นไง dinosaur โยงเส้นมา big ใช่ไหมครับ มันใหญ่ big ใหญ่นะครับ ตัวต่อไป ruler อีกแล้ว ruler ตัวนี้เป็นไง long ยาว มัน long ยาว และคนสุดท้าย boy เป็นไงครับ boy sad นะครับ boy sad เศร้าเสียใจอ่ะเช็คแล้วผ่านแล้ว ต่อไป picture ไม่ใช่ picture page number fifty-one ห้าสิบเท่าไหร่ครับ fifty-one ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด อ่ะ มาดูนะครับ เหมือนเดิมเลย match and trace ให้จับคู่อีกแล้ว ทุกคนอ่านโจทย์พร้อมกัน one two three match and trace one two three match and trace ให้ให้จับคู่แล้วก็ดูตามอ่าจับคู่แล้วก็ดูตาม เหมือนเมื่อกี้แหละ เหมือนหน้านี้เลยนะครับ ที่ teacher speak English แล้วให้ student เป็นไง match กับ word อ่า teacher จะให้ student ดูที่รูปภาพนะครับ ดูที่รูปภาพ teacher จะพูดภาษาอังกฤษแล้วพวกเรารู้อยู่แล้วว่าคำที่ teacher พูดเนี่ย มันแปลว่าอะไรอ่าเราดูที่รูปภาพใช่ไหม มันกำลังทำอะไรนี่อ่ามันกำลังทำอะไรครับ ขุดดินใช่ไหมครับ ดูรูปภาพรู้เลยว่ารูปภาพนี้คือขุดดิน ฉะนั้น teacher จะ speak English ฟังดีๆนะครับคำว่าขุดดินภาษาอังกฤษ dig อ่า dig ฉะนั้นเราจับคู่เลยคำไหนคือคำว่า dig คำนี้ไง ใช่ไหมครับ dig เพราะอะไร เพราะว่า the e d d g dig teacher จะให้เวลาพวกเราต้องใช้สมาธิในการสะกดนะครับ ใครไม่ตั้งใจศูนย์คะแนนเนอะอ่ะรูปภาพที่หนึ่งได้แล้วเอาชี้เองสิครับอ่า dig ชี้แล้วอ่านตาม dig แล้วชี้ที่ตัวหนังสือ dig นะครับ แปลว่าอะไร ภาษาไทย what does it mean in Thai ขุดตอบด้วย dig what does it mean in Thai ขุดผ่านอ่ะทีนี้มารูปทางขวามือ รูปนี้นะครับทุกคนรู้ว่ารูปนี้คือรูปอะไรครับ รูปนี้คือรูปอะไร ว่ายน้ำเตรียมนะ เตรียมหาคำว่าว่ายน้ำนะครับ เตรียมหาว่ารูปว่ายน้ำคือรูปไหนนะครับ รูปว่ายน้ำคือรูปไหนเตรียมก้มหน้าลงไปดูที่สมุดดูที่ book หนังสือของตัวเอง ก้มหน้าลงไปดูว่ารูปไหนคือรูปว่ายน้ำนะครับ ฟังให้ดีๆ teacher จะ speak แล้วคำว่าว่ายน้ำคือคำว่า swim อ่า swim เจอยังครับ swim คำไหนที่แปลว่า swim คำไหนที่แปลว่า swim เจอยังขึ้นต้นด้วย s s แล้วก็ w ใช่ไหมครับ wim w wim อะไรคือ w w w ฉะนั้นต้องมีตัว s กับ w ก็คือตัว s กับ w อ่ะ match เลยครับโยง match มานี่คำไหนที่แปลว่า swim ที่แปลว่าว่ายน้ำเจอยังครับ นี่จับคู่ได้แล้ว swim อันแรกคืออะไรนะ dig ขุด ทีนี้ทุกคนพูดอีก swim what does it mean in Thai swim ทุกคนพูด swim swim ภาษาไทย swim ว่ายน้ำอ่าทีนี้มารูปฝั่งนี้ครับ มาที่รูปฝั่งนี้นะมารูปฝั่งนี้เตรียม มันกำลังทำอะไรนี่กำลังทำอะไร ไม่ใช่นั่งนะ บางคนคิดว่ามันนั่ง ไม่ใช่ มันเห็นเส้นจากนี่มาไหม มันมาแวบเนี่ย แสดงว่ามันมาจากข้างบนมาข้างล่าง แปลว่าอะไรครับ ข้างบนมาข้างล่างได้ต้องทำไง กระโดดใช่ไหมครับ กระโดดอ่าฉะนั้นคำไหนที่เป็นคำว่ากระโดดภาษาอังกฤษฟังให้ชัดๆนะครับ jump jump อ่า jump แปลว่าอะไร กระโดด jump คำไหนขึ้นต้นด้วย j j คำไหนอ่ะ ขึ้นต้นด้วย j j jump แล้วก็ u อ่ะ ชี้ให้เจอ u อ่ะ j r j jump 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 แล้วอะไร jump แล้วก็ p p อ่าเจอยังครับ jump ได้แล้ว jump อ่าคำนี้ชี้ใหม่ jump แปลว่ากระโดดอ่าทีนี้ teacher พูดอีกรอบหนึ่ง jump what does it mean in Thai กระโดด โอเค finished โอเค finish แล้วต่อไปมาดูที่คำนี้ครับ รูปนี้กำลังเป็นยังไงกำลังวิ่งใช่ไหมครับ ฟิวจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้อ่ะมันกำลังวิ่ง ฉะนั้นฟังให้ชัดๆนะครับคำว่าวิ่งคือคำว่าอะไรบางคนรู้แล้วเก่งมากคำว่าวิ่งคือคำว่า run ทุกคนพูดเอง run one two three run แปลว่าวิ่งคำไหนครับ ง่ายขึ้นต้นด้วย r r u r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 un run เจอหรือยังครับ เอาโยง match เลย r un run โอเค finished finished run ทีนี้ teacher พูด English student speak Thai run what does it mean in Thai run วิ่ง run วิ่ง โอเค finish แล้วไปอย่างรวดเร็วครับ รูปต่อไปครับ รูปต่อไป มันกำลังทำอะไร อ่ามันกำลังปีนต้นไม้ใช่ไหมครับอ่าคำว่าปีนต้นไม้ฟังให้ชัดๆนะครับ ฟังให้ชัด climb อ่า teacher พูดแล้ว climb climb คำไหนคือมาคำว่า climb เหลือสองคำใช่ไหมครับคำนี้กับคำนี้คำไหนอ่ะ climb climb ขึ้นต้นด้วย k k ใช่ไหมอะไรออกเสียง k c k climb แล้วก็ l l cl i I ไม่ใช่ i e นะ ตัวนี้เป็น i I cl I climb แล้วก็มีตัว m ข้างหลังเป็น climb climb ทุกคนพูดพร้อมกัน one two three climb climb แปลว่าปีนอ่า match ครับ match หรือยัง match หรือยัง match มาคำว่า climb แปลว่าปีนอ่ะทีนี้ teacher speak English student speak Thai climb what does it mean in Thai climb ปีน โอเค ผ่านแล้ว และสุดท้าย เป็นซูเปอร์แมนเลยอะสุดท้ายอ่าสุดท้ายมันทำอะไรครับ มันกำลังบินอ่ามันกำลังบินคำไหนที่แปลว่าบินคำไหนที่แปลว่าบินเหลือคำเดียวไม่ต้องคิดอ่าฉะนั้นทุกคนโยงแล้ว ใครที่กำลังโยงอยู่ให้ฟังแล้วอ่านตามนะครับคำว่าบินคือคำว่า fly one two three fly one two three fly แปลว่าบินทำไมถึงอ่านว่า fly F L F L รวมกันเป็น fl Y I ตัวนี้ไม่ใช่ Y E ไม่ใช่ Y เยแต่เป็น Y I fl I fly one two three fly fly what does it mean in Thai fly ตอบ fly บิน โอเค อ่ะ เช็คเช็คครับ เช็ค เตรียม เตรียมนะครับ teacher speaks English ก่อนแล้วกันอ่ะ teacher English ก่อนแล้ว student speaks student speak Thai อ่ะคำแรกเลยนะครับ English คำแรกเลยคำนี้นะครับ ทุกคนฟัง teacher jump พูดตาม jump ภาษาไทย กระโดดอ่าต่อไปครับคำนี้พูดตาม dig one two three dig ภาษาไทย ขุดนะครับ ท่องนะนี่ให้ท่องนะ ใครท่องโดยไม่จำนะคำนี้ครับมาฝั่งนี้อ่าตัวนี้ดูดูดีๆนะครับ ดูวงกลมดีๆ fly อ่า fly แปลว่า บิน ดูจากเส้นไปเองนะครับคำนี้มั่งคำนี้ swim พูดตาม swim แปลว่าว่ายน้ำดูเส้นที่มันโยงไปอ่าคำต่อไปครับ run ทุกคนพูดเอง run แปลว่า วิ่งอ่าคำต่อไปครับคำต่อไป climb climb แปลว่า ปีนนะครับ แปลว่า ปีนอ่าทีนี้ ทีนี้ teacher จะ speaks Thai อ่า speak Thai นะครับ ทุกคนเตรียมก้มหน้าดูใน book หนังสือตัวเอง teacher จะ speak Thai นะครับ teacher จะ speak Thai นะ เตรียม เตรียมก้มหน้าดูอ่าแล้วให้พวกเราเช็คเองนะครับคำแรกนะครับคำแรก กระโดดอ่าตอบเป็น English กระโดดคำว่ากระโดดคือคำไหน ตอบกระโดด English คำว่าอะไร ดูจากเส้นที่เราโยงครับ กระโดด jump อ่าทุกคนพูดครับ jump ทุกคนใครยังไม่ตอบ jump กระโดด อีกรอบหนึ่งกระโดด jump คำต่อไป ว่ายน้ำว่ายน้ำคำว่าอะไรว่ายน้ำว่ายน้ำดูเส้นมา สะกดสะกดอ่าน s w E.